เม็ดลำไย จะเอามาหยอดข้างๆ ต้นผักหวานป่าที่เราปลูกไว้นะคะ เหน็บลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แม่ใหญ่แอ๊ก จะพาชมสวนตอนเช้าๆนะคะ อากาศเย็นๆ แดดยังไม่ทันได้ออกนะคะ มีเวลาว่างให้สวนนิดนึง จะเข้าไปในสวนสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเม็ดลำไย มาเหน็บมาหยอด เอาไว้ข้างๆ ให้ลำไยรีบโตทันหน้าแล้งนะคะ ปลูกเอาไว้ก่อนน้อยมาก นี่จะลง ฝั่งทางด้าน ที่แดดมันเข้าถึงสักประมาณ สามเมตร เพราะด้านนี้ไม่มีพี่เลี้ยงเลยค่ะ ช่วงนี้จะรีบหยอด จะรีบเหน็บต้นลำไยเม็ดลำไยลงไปเลยนะคะ ลำไยกำลังจะออก ฤดูนี้นะคะ ข้างใน ดูข้างในมีพี่เลี้ยงที่เป็นผักสวนครัวเยอะเลยนะคะ ต้นดอกแคต้นพริก มีต้นพริกสองต้น ต้นมะเขือเทศ กำลังโตสวยเลย เม็ดผักหวานป่ายัง ไม่ทันได้เด็ดเม็ดนะ เด็ดเม็ดแล้วก็มี ตัวนี้เด็ด จะเด็ดเม็ดอยู่ เริ่มเป็นแฉกๆแล้ว เดี๋ยวจะเอาลง ไปเรื่อยๆนะคะ มีเม็ดลำไยก็จะทยอยมาลงช่วงนี้ ดอกแคก็มี พยายามหา เม็ดของพี่เลี้ยง มาเหน็บเอาไว้ให้ทัน ช่วงฤดูกาลที่มันออก อย่าง อย่างฤดูกาลนี้ต้นฝนเนี่ย ลำไยกำลังจะออกแล้วก็รีบเอาลำไยมาวางลง แม่ใหญ่เอ็กปลูกง่ายๆนะคะ ผักหวานป่าจะปลูกไปก่อน ถ้ามีเม็ดผักหวานป่ามาเนี่ย มีต้นผักหวานป่า ก็จะปลูกไปก่อน เสร็จแล้วถ้ามีโอกาสได้ เม็ดต้นของพี่เลี้ยงเนี่ยก็จะมาทยอยลง อย่างวันนี้ก็ได้ เม็ดลำไยมา ก็จะเอามาลงนะคะ หลุมนี้ข้างบน ใช้หญ้าแห้งคลุมไว้ไม่ให้โดนแดดมากนะคะ ข้างใน เดี๋ยวเปิดให้แสงเข้าถึงสักหน่อยนะคะ จะได้ถ่ายรูปให้เห็นชัดเจน ข้างในผมก็ ข้างในเนี่ย เด็ดเม็ดไปแล้ว นะคะ นี่คือเด็ดเม็ดออกนะคะ จะโตไวมากเลยนะนี่ ถ้าเด็ดเม็ดออก นี่ก็พอดีกำลังเหน็บเม็ด เดี๋ยวจะเด็ดออกซะเลย เด็ดออกไปทิ้งเลยค่ะ ที่เห็นเป็นเขียวเขียวนี่ ฟักทองค่ะ ปลูกคุมไว้นะคะ พี่เลี้ยงเอาลงไว้หลายๆอย่างกว่าผักหวานเราจะโตเราจะได้กินพืชสวนครัวก่อนนะคะ อันนี้แม่ใหญ่แอ๊กปลูกสวนครัวไปด้วย ผักหวานนี่จะปลูกแซมไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยดู พามาดูข้อเสียของพี่เลี้ยงนะคะ ถ้าเราไม่รีบปลูกเยอะๆเพิ่ม ที่เห็น ที่เห็นเป็นตอตอน่ะ กับหญ้า เดี๋ยวหญ้านี้ต้องถอนทิ้ง ตัวนี้เป็นพี่เลี้ยงนะ ต้นของดอกแครไม่รู้อะไรมากัดกินไปแล้วนะคะ นี่แหละคือเหตุผลที่ได้แม่ใหญ่แอ๊กได้เอาเม็ดลำไยมารีบลงไว้เพื่อให้มันโตทัน เพราะว่าดอกแคนั่นมันเสี่ยงต่อสัตว์อย่างอื่นกินเยอะเลยค่ะ ก็เลยต้องเอาเม็ดลำไยเนี่ยมาเหน็บไว้ข้างๆลำไย เผื่อเขาโตขึ้นมาก็จะเป็นพุ่ม เป็นร่มล้อมล้อมอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ ถ้ามีเยอะก็เหน็บหลายเม็ดไปก่อนก็ได้ ถ้ามันโตขึ้นค่อยๆทยอยตัดนะคะ ถ้ามีเยอะนะคะ แต่ถ้ามีไม่เยอะ อย่างนี้แม่ใหญ่แอ๊กได้มาเยอะเลยเม็ดลำไยทั้งนั้นก็จะเหน็บๆไว้สามหรือสี่ต้นเหมือนกับเม็ดผักหวานนั่นแหละ เม็ดผักหวานเนี่ย ก็เหน็บไว้หลุมละสามสี่เม็ดเหมือนกันนะคะ ทำไมต้องเหน็บเยอะ ข้อดีมันก็คือถ้าพี่เลี้ยงขึ้นมาคุมดินไว้แล้ว หน้าแล้งเราก็สบายใจ ขอแค่ดินชื้นนิดหน่อยผักหวานนี่อยู่รอดสบายเลยค่ะ อันนี้จากประสบการณ์ที่ปลูกมานะคะ เนี่ยคือสิ่งที่จะต้องใส่ใจในขณะที่เราปลูกผักหวานใหม่ๆนี่นะคะ ในหลุมพยายามให้โดนแสงแดดให้น้อยที่สุดนะจะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆติดตามแล้วเอามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีวัชพืชนี่ก็ถอนทิ้งได้เลยนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ย อันไหนที่พอจะเป็นพี่เลี้ยงก็เหลือเอาไว้ อย่างนี้ก็จะเป็นต้นสโหนนี่ ก็จะปลูกก็จะเอาไว้ซะก่อน จะไม่ถอนทิ้งไว้เขาโตไว้เป็นร่มเงานะคะ เอ๊ะเหน็บ เหน็บเม็ดลำไยไว้รอ ลำไยนี่ จะโตขึ้นมาแล้วจะเป็นพี่เลี้ยงได้นานเหมือนกับต้นอื่นนะคะ หญ้าก็ถอนได้ก็รีบถอน นะคะ ถอนได้ก็จะถอนออก จะไม่ต้องมาดาหญ้าด้วยจอบด้วยเสียม นะ ถอนออกก็ทิ้งไว้แถวนี้เลยค่ะ หญ้าเห็นไหม อ่ะดูข้างใน ข้างในมีพี่เลี้ยง หลายอย่างอยู่ แต่เป็นพี่เลี้ยงอายุสั้นมีต้นดอกแคต้นหนึ่ง ผักหวานป่าก็กำลังจะ ถอดยอดแล้วนะคะต้นเล็ก เม็ดพี่เลี้ยงเหน็บห่างๆไว้เลยค่ะ เหน็บไว้ข้างๆนี่แหละ นี่ได้ เม็ดลำไยมาเยอะก็จะเหน็บไว้ พอต้นลำไยโตขึ้นก็จะเป็นทรงพุ่ม นะคะ ดูข้างใน มองไม่เห็น สำหรับเช้านี้นะคะ การเอาเม็ดลำไยมา หยอดลงไปข้างๆ ต้นผักหวานป่าก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเม็ดลำไยหมดแล้ว มีเม็ดลำไยก็จะเอามา เหน็บไว้อีกนะคะฝังไว้เลยนะคะ ตื้นๆเหน็บไว้ช่วงนี้ดินกำลังอ่อนฝนมานะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ